หมดกังวลแล้วสนใจแล้วต้องทำยังไงดีคะขอขั้นตอนหน่อยจ้า
จัดไป จากภาพนะครับมี 4 ขั้นตอนด้วยกันนะครับผมขั้นตอนที่1ครับก็สมัครแบบออนไลน์นะครับใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ขอรับใบอนุญาตแล้วก็สอบใบอนุญาตแล้วก็อบรมตัวแทนมาตรฐานครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละข้อเลยครับ
วิธีการสมัครแบบออนไลน์ค่ะ อันนี้เราก็มีทำคลิปเป็น YouTube ไปให้ละค่ะ สามารถคลิกลิงก์ใต้ได้เลยค่ะ
สมัครผ่านแอปได้เลยครับ
งานของเราค่ะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะจะต้องมีการสอบใบอนุญาตค่ะ เมื่อสอบเสร็จแล้วก็จะต้องมีการอบรมเพื่อขอรับใบอนุญาต ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะพี่ต้า
ขอสลับขั้นตอนนิดนึงนะครับเนื่องจากว่านะครับจำนวนคนขอรับใบอนุญาตตอนนี้นะครับผมเยอะมากๆนะครับผมแบบออนไลน์นะครับผมเต็มเร็วเพราะว่ามีการสมัครกันทั่วประเทศนะครับส่วนใหญ่แนะนำนะครับลองถามพี่เลี้ยงดูนะครับให้สมัครแบบออฟไลน์นะครับแล้วก็เรื่องของการสอบนะครับมีสอบวันธรรมดาทุกวันนะครับผมที่สมาคมประกันชีวิตนะครับลองถามพี่เลี้ยงดูได้นะครับผมแล้วก็มีสอบในวันหยุดนะครับที่สาขานะครับผมของแต่ละที่นะครับส่วนใหญ่ก็เดือนละ2ครั้งในวันหยุดนั่นเองนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเรื่องของตัวแทนมาตรฐานนะครับนี่อบรมนะครับผมวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับผมเดือนนึงจัดประมาณ 2-3 ครั้งนะครับสามารถอบรมนะครับก็คือครึ่งวันบ่ายเท่านั้นนะครับ ช่วยสรุปสั้นๆด้วยครับหลังจากสนใจแล้วครับต้องทำยังไงบ้างนะครับ
ง่ายมากเลยค่ะ ก็มาสมัครเป็นตัวแทนนั่นเอง ใช้เวลาแค่ 5 นาทีแบบออนไลน์ค่ะ แล้วก็มาอบรมนะคะ เพื่อขอรับใบอนุญาต แล้วก็ไปสอบค่ะ เพื่อให้ได้ใบอนุญาตมานะคะ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือการอบรมตัวแทนมาตรฐาน ซึ่ง 3 ขั้นตอนหลังเนี่ยค่ะ สามารถที่จะสลับกันได้
ใช่
แค่นี้คุณก็จะได้เป็นตัวแทนประกันชีวิตแล้วค่ะ และต่อไปก็คือคุณสามารถพัฒนาตัวเองค่ะ เป็นที่ปรึกษาทางการเงินนั่นเองค่ะ
โอเคเลยครับผมคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ได้ดูคลิปนี้นะครับผมเก็บเงินสำเร็จแล้วก็ช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จนะครับแล้วก็สามารถสมัครเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับได้สำเร็จนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย